พี่วาฬ
ครับ
ทำอะไรได้เนี่ย
คีบได้
ใช่เปล่า
ตามที่พี่ชาร์ปสอนไงว่าถ้าตู้ญี่ปุ่นเป็นยังไงพี่ชาร์ปสอนเนี่ย
ตู้ญี่ปุ่นถ้าคีบแล้วขึ้นมาคีบสนิทเกือบสนิทเนี่ยมันจะไม่มีทางปล่อย
นี่คือหลักของตู้ญี่ปุ่นเลย
ตู้ญี่ปุ่น
คือไม่มีตั้งขาไม่มีแก้อะไรทั้งนั้น
ไม่สลับตู้นี้นะสลับตู้นี้นะแต่ถ้าเป็นตู้
อ่าสำหรับตู้สามขาให้ดูก่อนเป็นลักษณะแบบนี้
สามขาเหลือง
ที่น้องๆเจอกันที่ห้างนะ
ใช่ที่เจอกันบ่อยๆคือมอลลี่หรือคิซูน่า
อ่า อ่า
อ่าพี่วาฬ
อุ้ย
อุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยต่ำเหมือนจะต่ำอุ้ย
เท้า
ว้า ไอ้เหี้ย โอ้พี่วาฬนี่ใช้ได้เลยว้า
ถ้าคีบสนิทเป็นไง
ว้า ไม่มีทางปล่อยนี่
เนี่ยเหรอ
โอ้โหสามตัวติด
เป็นไปได้ไงวะมีสี่เหรียญสี่ตัว
เราไม่ธรรมดานะ
เหรียญสุดท้ายผมให้คุณนะ
ฮะไม่เอา
เอาคุณเป็นคนสอนผมอะ
สอนก็ไม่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 ดูเล่นเองเลยเลย
ฮะ ไม่เอาคุณสอนผมได้สามตัวแล้ว
ไอเราโชว์มั่งนี่เราอะเราโชว์เทพมั่ง
ไม่ อาจารย์ไงตอนนี้มันเป็นที่ของเราแล้ว
ฮะแม่
ลูกศิษย์
เราให้ตัวตัวที่ตรงนั้นด้วยนะแล้วแล้วไม่ได้นอนตรงด้วยนะไม่ได้ตรงด้วยนะ
ลูก ตัวก็ได้ไง ก็ลูก ก็ลูกศิษย์รู้ไงว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไง
ผมรู้อยู่แล้วผมไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาโยงให้ผม ไม่ต้องเลย
ดูดิทำไมทำไมถึงพี่ช้างถึงไม่อยากเล่นตัวนี้ตัวสุดท้าย
เพราะว่าขามันจะหมุนเหมือนเดิมตลอด
เออ อืม
ไอ้ตัวที่พี่วาฬคีบคีบได้
อืม
มันคือมันนอนตะแคงตรงอย่างเงี้ยตรงแนวไง
อ๋อ
พอมันเฉียงนิดนึงอ่ะมันก็จะเริ่มไม่เข้าเหลี่ยมมันแล้ว
อ่ะ อ๋อแล้วไง ก็พี่ช้างก็ต้องเล่นน่ะเนี่ยพี่ครับ
เอา เอามันก็ไม่ได้ไง
พี่ครับ
เรามีปัญหาเราหยิบเอาเองดิ
จะหยิบยังไง ทำไมไม่ตรงอันนี้ทำให้ตรงตรงได้ไหมอ่ะ อ่ะเอาตรงกันไหน
เออ <laughs> พอไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอา อันนี้นะตรงหรือยัง
เออ
พอนะ
พอแล้ว
ได้ทุกสีแล้วนะพี่จ๊าบ
อ๋อ
สามเหรียญติดอันนี้เหรียญที่สี่
พี่วาฬต้องทำสีเหรียญติดเธอ
ไม่พี่ชาร์ปเถอะ
อ้าวนั่นไงไม่ ไม่ได้มันจะอายไง
ยังไงนะ มันจะไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยถ้าคิดสนิท
ถ้าสนิทไม่ปล่อยเลยนะ
ใช่ต้องแลกไลน์กันถึงจะสนิทกัน
อ๋อสนิทต้องแลกอะไรนะ
แลกไลน์ ไอดีไลน์
จริง เฮ้ย <laughs> คีบลง
เห็นไหม เห็นไหมเขาก็ทำให้ต่อ
อะไรนะ
เห็นไหม ไม่พี่ชับล้อเล่น
อ๋ออันนี้อันนี้ทำให้ดูว่าถ้าสมมุติว่ามันคีบมันสนิทหรือว่าคีบว่าจะเป็นแบบนี้
ใช่เขาเรียกว่าคิวว่าวแล้วน้องๆ
อ๋อ มีเหตุผลนะอันนี้เหรียญตัวเองเลยนะเนี่ยอันนี้ออกแนวจริงจังนะเนี่ยเราเนี่ย
เนี่ยครับนี่คือการคีบว่าวอีกทีหนึ่ง
เหลี่ยมเขี่ยเลยป่ะ
ว่าวว่าว
อ๋อ เอาโชว์ให้น้องๆดู
ไม่เขี่ยไงเขี่ยให้มันมาทิศทาง
ให้มันตรงอ๋อ ยังไงวะเฮ้ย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 ยังไงวะ โอ้ยเกือบโอ้ยเกือบเกือบเอาชีวิตมาทิ้งเอาเอาชีวิตมาทิ้ง
นี่ไง ทิ้ง
เฮ้ยยังไงอะ
ไม่เข้า เราคิดไม่เข้าครับโอเลี้ยงหมดแล้วครับ
เอาอีกไหม เรียบร้อยครับทุกคน วันนี้เป็นวันนี้พี่ช้างนี่โดนแล้ว ทำไมมันถึงไม่ได้
ก็มันไม่เข้าไง
โอ้ยเอาจากยี่สิบสักยี่สิบเถอะ
ฮะ ไม่มียี่สิบไม่มี
มีไหม
มีแบงค์พัน
แลกเลยเดี๋ยวพี่วาฬให้แลก
โอ้
เอาเถอะเอาเถอะ
มันอยู่คนละแนวเลย
ฮะยังจะให้คีบอีกโอ้ดิตอนนี้นะครับพี่ชาก็หัวร้อนแน่นอนครับทุกคน นี่ครับ ยุไปแล้วครับทุกคน
อะไร
ไปไปมาเละเองอะ ยังไงวะมันจะครบคอลเลกชันพี่ชาร์ปดูสิ หมานอนตายแล้ว
เขาเรียกว่าเหลี่ยมเคลียร์เหลี่ยมเคลียร์
อ๋อ แล้วคุณจะสู้อีกเหรอ
นี่แยกมายี่สิบบาท
แล้วคุณจะสู้ทำไมเนี่ย
สู้หมดอ่ะ
นี่คุณจะทำอะไรแพมเพิร์สเหรอ
เหมือนเลยเลย
เฮ้ย โอ้แน่นอนว่ะ โดนแล้วครับทุกคนนี่ครับความสำเร็จอยู่ที่พี่ช้างจริง
น่ะ <laughs> อยู่ไหน อยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ไหน
ต้องเล่นว่ะ
เหรอ
เออ ไม่ได้นั่นไงครับทุกคน ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนแบงค์ ว้าว
ถึงถึงกันเล่นร้อยเลยเหรอ
อ่ะเผื่อตัวอื่นด้วย
อ๋อ
อะไรยกตายอะไร
อะไรของเขา เจ๊เจ๊
อืม ไม่พี่ป๋องให้ดู
อ๋อ เอาละครับทุกคน กลับกลายเป็นหัวร้อนซะเองครับทุกคน สรุปคุณสอนผม
อ่า
ผมสามเหลี่ยมติด
ใช่
แต่คุณแต่คุณมาทำเองแล้วทำไมมันไม่ได้วะเห็นไหมมันจังหวะเนาะพี่ช้ำเนาะ เฮ้ย โอ้โห เข้าละเสียบเลย อ้าว
พังครับ
โอเคทุกคนงั้นเราปิดคลิปกันอันนี้เนาะ
ครับ ครับพังครับตู้พังครับ พังแล้วครับ
เรียบร้อยทุกคนอ่ะโอเคงั้นไปก่อนนะพี่ชานะ
ไปก่อนตู้พังแล้วคนก็พังเหมือนกัน
เรด้าพังครับ
เรดาร์พัง
โอเคงั้นไปนะ
ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ